ต่อไปน้ำขวดใหญ่ไม่ต้องเอามา เอาไป ถ้าไม่ขายก็เอาไปส่งไปให้ป้าเลย เอาไปให้เขาแช่ เขาแช่
FC สาวแหม่มกับ FC สาวนุ้ยเบิ่ง ไปยังมื้อนั้นขี่รถตู้ไป
ต่อบัตร ไปต่อบัตร
ต่อบัตร เป็นจั่งใด
ม่วน
ฮะ ม่วนขี่รถหรือม่วนจั่งใด
นั่งนอน นั่งนอน
นั่งนอนบ่ ระหว่างไปไอ้กัมพูชากับไปทางลาวเฮา ตัวใดง่าย ตัวใด
บ่ได้ไปจักเทื่อกัมพูชา
บ่ได้ไปบ่ กัมพูชาง่ายบ่ มันขี่รถแบบ ขี่รถ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่คือเก่าพี่น้อง วันนี้เฮามาร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ หม่องสาวแหม่มทำงานเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกิจเจริญเนาะ เฮาสิมาถ่ายคลิปนี่แหละ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง ให้
ก็หลายคนอยากกินอันส้มตำ
ให้ FC สาวแหม่ม FC ไอ้สาวนุ้ยเบิ่งเนาะ ทุกคนเนาะ อยากคิดฮอดสาวนุ้ยสาวแหม่มเนาะ มา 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 นี่ๆๆ ทุกคน เห็นบ่นี่ ไอ้สาวนุ้ย สาวนุ้ย ทักทาย FC แหน่ กินหยังนะ <laughs> กินหยัง
กินส้มตำ ส้มตำ
ส้มตำ โอ้ ป้านั่ง นั่ง
โอ้ ไม่นั่ง ไม่นั่ง
ป้าไม่นั่งเหรอ ฮะ ติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
เออ ติด
โอ้ ตายแล้วป้า ก็กินหยังไว้หมอน แพรรี่
กินส้มตำ
ส้มตำ นี่ มาเด้อทุกคน มาเด้อ นี่ แซ่บๆ นำกันนี่ เห็นบ่ว่าประมาณนี้วะ ถ้าเขาตั้งอันนี้เลยเนาะ เออ บางทีตั้งกล้องไว้ดีกว่าวะทุกคน ตั้งกล้องไว้ดีกว่าวะ โอ้ สีสั่นๆ กระนุ้ยไปไหน เออ ขากะลีนี่ กะลี สุดเลยว่ะ วางไหนวะ มา มา ทุกคน นี่นะว่า ยา คุณยาว่านี่ อ๋อ นี่แซ่บบ่แม่ เอาลองเบิ่งนี่ ลองตำก็แซ่บไหม ลูกกินน่ะ ปลาร้าก็ว่า เย็น มันคือหยังนี่ ตำหยังนี่ ตำหลวงพระบางบ่ ส้มตำ ยั่วๆ จ้า นี่ทุกคน
กินให้หมด
มา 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 หมด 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 จ้า
ข้าวเหนียวให้มันนิดนึง
เดี๋ยวจะหน่อย ไปลองกินแล้ว ไปลองกินไปถ่ายจำแม่ไปเบิ่ง รอติดตามเลย
เอาแค่ชามเดียวเหรอ
นี่ทุกคน กะหรี่เพิ่นเฮ็ดขนาด มันคืออะไรเนี่ย ของโปรดฉัน ส้มตำเบิ่งแน่ทุกคน บักพริกแดงๆเลย น่ากินมาก อร่อยยั่วๆจ้า นี่ลองแม่ นี่หาลองแม่ นี่ ลองเบิ่งเด้อ กินหมดเด้อ เสียดายเด้อ เสียดายป้าบอก ใช่ไหมป้า
เสียดาย ต้องกินให้หมด ป้ากินของป้าจะไม่กินนะ
นี่ทุกคน
เกิดน้ำกระเทย
เนี่ย
คือเราเงินทองหายาก เราต้องซื้อแล้วเราต้องกินให้หมด
ใช่ไหมป้า
ใช่ ไม่ใช่ว่าทิ้งๆขว้างๆ กว่าจะได้
กว่าจะได้มา
เออ
อร่อย แซ่บ พี่นนท์เพิ่นซื้อมาเลี้ยง อันนี้ลูกค้าสั่งเหรอ อะไร ย่างไปหาสาวแหม่มเนาะทุกคน ข้างนอก โอ้ ลูกค้ากำลังเข้าว่ะ นี่ที่เก่าที่เดิม
อะไรอะ เอาหมูอย่างเดียว ต้มยำธรรมดา หมูอย่างเดียว
นี่สาวแหม่มกำลังยุ่งอยู่ โอ้ เก็บถ้วยก่อนทุกคน เก็บจาน เช็ดโต๊ะ แม่ครัว พี่โดนบอก สองสาว สองสาว เบิ่งสาวแหม่มเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนเนาะ FC สาวแหม่ม สาวแหม่มมี FC เฉย สาวแหม่ม FC สาวแหม่ม ข่อยเด้
ต่อไปน้ำขวดใหญ่ไม่ต้องเอามา เอาไป ถ้าไม่ขายก็ไม่ส่งไปให้อะไรเลย เอาไปให้เขาแช่ เขาแช่
FC สาวแหม่มกับ FC สาวนุ้ยเบิ่ง ลูกค้ากำลังเลิกงานนะทุกคน กำลังหลั่งมา สาวแหม่มมือบ่ว่างเลย บ่ได้หวัดดีเลย สาวแหม่มบ่มีหวัดดีเลย ไปเนาะ อันนี้คือต้มยำ
เฮ้ย มีไหม 500 อีกไหม มีอีกปะ แม่มีปะ
ไม่แน่ใจ
ได้จ้า ทุกอย่าง ทุกอย่าง บะหมี่ต้มยำพิเศษอีกหนึ่ง
นี่เวลาจ่ายตังค์แล้วก็กดนะหั้นนะทุกคน ตึกตัก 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 พี่น้องมากด แต่มันลงเมนูไว้เรียบร้อยแล้ว ฮะ ฮะ น้องกีตาร์ว่า
ตัวพี่ยองในโทรศัพท์
เพิ่มก็ได้
เอ้า
สักพักหนึ่งแล้ว
เออ
เอาแบงค์ 500 มาก่อน
นี่ คือหยัง เฮ็ดหยังสาวแหม่ม
บ่มีหยัง
เฮาก็ถิ่มถังขยะติ เวลาลูกค้าจ่ายปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แล้วก็มากดอยู่นี่
940
เมนูเลย เป็นเมนู ลงเมนูไว้ สาวแหม่มก้มต่ำนะ บึ๊บ ครับ
ສະບາຍດີ ແມ່ນບໍ່ວ່າ
ยังไงแม่ว่าสบายดี แหม่มยุ่งเนาะทุกคน บ่าวหยองก็ซอยแนวนี้แหละ เก็บโตเก็บตังค์ไปละ ลูกค้าก็สิประมาณนี้เนาะ ให้เบิ่งประมาณนี้แหละ ต้องให้เบิ่งหลายดอก นี่ มาเรื่อยๆ นี่กลับบ้านบ่
ກັບບ້ານ ຊິໝົດແລ້ວລະ ນ້ຳຊຸບຊິໝົດລະ.
ນ້ຳຊຸບໝົດລະ. ໂອ້ ຂາຍດີຈັງ.
ຂາຍດີ.
ແຊບແຮງບໍ່?
ແຊບແຮງ.
ໂອ້
ລູກຄ້າຫຼາຍ ຊິໝົດ.
ລູກຄ້າຫຼາຍບໍ່?
ຊິໝົດ.
ປາດໂທ້
เจอกันสาขาที่ลาว
ເບິ່ງ
สาขา
ຊິໝົດໄດ້ເຫຼືອນິດດຽວ ເບິ່ງເຕັມໝໍ້ນີ້.
เจอกันที่สาขา
ຊິໝົດແລ້ວ. ຂາຍດີບໍ່ດີ ປ້າພຸ້ນ ຂາຍດີເກີນ. ມີໝໍ້ລວກອີກຕ່າງຫາກ. ເບິ່ງ ມັນບໍ່ທັນ ບໍ່ທັນ. ປົກກະຕິຊິລວກໝໍ້ນັ້ນເນາະ ເອົາໝໍ້ນີ້. ເບິ່ງ ຈັກດີບໍ່ດີ ໄດ້ໃຫ້ເບິ່ງການມາລວກ.
ທຸກຄົນ ສາວແໝ່ມໄປແນະນຳເມນູ ໄປຈະໄດ້ໄປທ່ຽວລາວ.
ຮະ?
ໄປຫຍັງມື້ນະ?
ໄປຕໍ່ບັດ.
ອໍ ໄປຕໍ່ບັດ ຄິດວ່າລົດຕູ້ດຳເຂົ້າມາຮັບ. ໄປຈະໄດ້ຕໍ່ບັດ ລຳບາກ ຍາກລຳບາກຈັ່ງໃດໄປຕໍ່ຢູ່ລາວ?
ບໍ່ເລີຍ ບໍ່ລຳບາກເລີຍ.
ຮະ? ບໍ່ ງ່າຍໆບໍ່?
ງ່າຍ ສະບາຍ ນອນຊິວໆ.
ນອນຊິວ
ຢູ່ບົນລົດ ແມ່ນ.
ອໍ ຊິວໆເລີຍບໍ່?
ຊິວໆ ນອນຢູ່ບົນລົດ.
ໄປໆ ດຽວຊິໄປສຳພາດກັນນະ. ຊິວແຮງວ່າຕິ?
ຊິວແຮງ ນອນຕື່ນ ນອນຕື່ນ ນອນຕື່ນ.
ສະບາຍກວ່າລະຫວ່າງໄປຕໍ່ຢູ່ອັນກຳປູເຈຍກັບຕໍ່ຢູ່ລາວເຮົາ ໂຕໃດງ່າຍ?
ວ້າຍ ມັນກະ
ຢູ່ລາວແລ້ວເນາະ ມັນສະບາຍບໍ່?
ມັນກະສະບາຍຄືກັນແຫຼະ ຢູ່ພີ້ມັນກະໄກ ຢູ່ບ້ານເຮົາມັນກະໄກ.
ອໍ
ກໍບໍ່ໄດ້ແຕກ
ຢູ່ບ້ານເຮົາຂີ່ລົດເມື່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເມື່ອຍຂີ່ລົດ.
ເມື່ອຍ ນັ່ງລົດຕູ້ ຈະວ່ານັ່ງໄປນັ່ງມາ ຈະຄິດເບິ່ງວ່ານັ່ງຢູ່ຊື່ໆອະ ນັ່ງຕື່ນແລ້ວກໍຍັງຢູ່ຄືເກົ່າ ນັ່ງຕື່ນແລ້ວກໍຍັງຢູ່ຄືເກົ່ານະ. ເຫງົາ.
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 ບໍ່ສະບາຍບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ເສຍຢ່າງໜຶ່ງ ສາວແໝ່ມທ້ອງເສຍໝົດຄືນ ຈົນສອດແຈ້ງ.
ຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ໄປເລື້ອຍໆ.
ອໍ ໄປຕໍ່ ບໍ່ເຫິງກໍໄດ້ບັດແຮງງານແລ້ວຕິນີ້.
ເອີ ບໍ່ເຫິງກໍໄດ້ແລ້ວລະ.
ແລ່ນ ແຕ່ເຖົ້າແກ່ເຮັດໃຫ້ອະ.
ແມ່ນ ເຖົ້າແກ່
ສະບາຍແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ຕ້ອງໄປແລ້ວບາດນີ້.
ເຖົ້າແກ່ເຮັດໃຫ້.
ເພາະວ່າຂອງສາວແໝ່ມັນໝົດເນາະ ມັນໝົດແລ້ວກໍໄປຕີເປັນວີຊາ ຊ່ວງເຂົາໃຫ້ຕີເດ້ທຸກຄົນ.
ໄປເບິ່ງນີ້ເຂົາກິນຫຍັງ?
ໄປເບິ່ງບໍ່? ໄປທຸກຄົນ ເຮົາໄປເບິ່ງຂ້າງໃນເນາະ ວ່າເຂົາກິນຫຍັງກັນ. ເບິ່ງຂ້າງໃນ. คุยอะไรกัน
ไอ้เจนนี่บอกว่ามันไม่เคยกินน้ำซาวปลาร้า ขนมจีนซาวปลาร้า ที่เป็นขนมจีนที่เป็นซาวปลาร้า
ผมก็เพิ่งเคยกินเหมือนกัน
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่
อ้าว มันไม่ใช่ออริจินอลมาจากลาวเหรอ อ้าว มันไม่ใช่ของลาวเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว แล้วก็ของที่นี่เหรอ
<laughs> ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ໄປຫຍັງມື້ນັ້ນ ຂີ່ລົດຕູ້ໄປ?
ຕໍ່ບັດ ໄປຕໍ່ບັດ.
ຕໍ່ບັດ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ມ່ວນ.
ຮະ? ມ່ວນຂີ່ລົດຫຼືມ່ວນຈັ່ງໃດ?
ຂີ່ລົດ ນັ່ງນອນ ນັ່ງນອນ.
ນັ່ງນອນບໍ່? ລະຫວ່າງໄປໄອ້ກຳປູເຈຍກັບໄປທາງລາວເຮົາ ໂຕໃດງ່າຍ ໂຕໃດ?
ບໍ່ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອ ກຳປູເຈຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ກຳປູເຈຍງ່າຍບໍ່? ມັນຂີ່ລົດແບບ ຂີ່ລົດຮອດໄວກວ່າເນາະ ມັນໄກເນາະ.
ໄກແຮງ.
ຢູ່ລາວເຮົາໄກ ໄກແຮງເລີຍທຸກຄົນ. ຄ່າຈັກບາດ ຄ່າຕໍ່ຄ່າຫຍັງ?
ລວມໃນຄ່າລົດເລີຍ 1,500.
1,500. ເອົ້າ ບໍ່ແມ່ນ 1,300 ບໍ່?
1,500.
ແຕ່ກໍວ່າ 1,300.
ບໍ່ນະ.
ເທື່ອໜ້າແລ້ວ ເທື່ອໜ້າຄັນຊິໄປເທື່ອໜ້າແລ້ວບອກຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍຈະຫາໃຫ້ 1,300. ເອົ້າ ມີໄດ໋ ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈົ້າໄປ 1,300 ເຈົ້າຄືບໍ່ບອກອັນນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖາມສາວແໝ່ມໄດ໋ນີ້. ທຸກຄົນ 1,500 ບໍ່ໄດ້ຈະເພິ່ນໄປຕໍ່ບັດຢູ່ລາວ ໂພດໂພ. ອັນນີ້ບໍ່ເຫິງກໍໄດ້ໄປໄດ້ນີ້ກະເນາະ ເຈົ້າ.
ເດືອນໜ້າ.
ເດືອນໜ້າ.
ແຕ່ເດືອນໜ້າ.
ໄປຄົນດຽວ ຄືບໍ່ໄປພ້ອມກັນກັບພວກຍານະ? ຍານະເດ້.
ເຮັດບັດເດ້.
ເຮັດແລ້ວ ເຮັດແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດ. ຂຶ້ນໄປ ເຂົາຊິເອີ້ນຂຶ້ນໄປແລ້ວບໍ່? ຍັງນາ ເຂົາວ່າເດືອນໜ້າເນາະ ບໍ່ທັນ. ນີ້ກິນໃຫ້ໝົດນີ້ ນ້ຳເຊົ້າ. ນັ່ງນອນ ນັ່ງນອນວ່າຕິ.
ແມ່ນ.
ອໍ ຄິດວ່າລົດຕູ້ມາຮັບ ຄິດວ່າຊິພາກັນກັບບ້ານດອກ ແຕ່ເຈົ້າໄປຕໍ່ບັດ.
เธอ เดี๋ยวเจ๊กลับมาแล้วเดี๋ยวเจ๊ อะไรของเธอ อุ้ย โหดมากอะ
โหดมากเนี่ย แดงจึ่งขึ่งโลด
เธอหายปวดท้องแล้วเหรอ กินของแบบนี้ได้ยังไง
กินได้ หิว
แล้วไปปัดขนตาขนคิ้วตอนไหนยังไง
ใครตัด
ทำเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่ได้ล้าง ล้างไม่ออกเหนียวแล้ว รอเปล่า เจ๊กลับมาเดี๋ยว อยู่ข้างบนห้องไง จะเช็ดไม่ใช่เหรอ
ยัง
เดี๋ยวกลับมาเจ๊ทักก็ได้
แต่งสวยเหรอ
แต่งสวยแล้วมีที่ลบที่ล้างนะคะ แล้วก็คิ้วเต๋อเหรอ ไอ้ขนตา อุ้ย น่ากลัว
เผ็ดมาก พอแล้ว ไม่เผ็ด โอ้ย ท้องแบบสุดยอดเลยว่ะ ດຽວໄປຖາມສາວແໝ່ມເບິ່ງວ່າສາວແໝ່ມຕໍ່ບັດຈັກບາດວະທຸກຄົນ. ບໍ່ຍອມຄິດວ່າ 1,300.
ไม่เกรงใจคนที่กินไม่ได้เลยอะ
ເຈົ້າຕໍ່ບັດຈັກບາດ? ຈັກບາດ? ເຈົ້າຕໍ່ບັດຈັກບາດ?
1,500.
ເຂົາຕໍ່ 1,300 ເຈົ້າຄືຕໍ່ 1,500?
ເຮີ້ຍ ຢ່າໄປໄລ່.
ເຮົາຊິໄລ່ຫຍັງ ດຽວຂ້ອຍຊິອັນໃຫ້ເດີ.
ຢ່າໄລ່ນະ.
ນີ້ຕາພອນນີ້ ພອນນ້ອງແຕງນະ ດຽວຂ້ອຍຊິອັນນີ້ໃຫ້ເດີ. ເຮົາບໍ່ຊື້ 1,300 ໃດ ກິນຢູ່ນຳຕົວເອງ. ຮອບໜ້າເນາະ. ຮອບໜ້າ ຮອບໜ້າ.
ຊົນບຸລີຕ່າງຫາກ.
ຮະ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ເວົ້າປານຂ້ອຍບໍ່ເບິ່ງແລ້ວລະ.
ແມ່ນບໍ່?
FC
ຊົນບຸລີແພງບໍ່? ອໍ ທຳນີ້ເນາະ.
ສະຖານທີ່
ເອົາ
ລາຄາຕ່າງຫາກ.
ປິດຄລິບໃຫ້ແດ່ ເພາະບໍ່ມີລູກຄ້ານີ້.
ໂອ້ ຂ້ອຍບໍ່ວ່າດອກ. ເກັບມາແລ້ວ.
ໄປລະ ພໍແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ຖ່າຍເບິ່ງປະມານນີ້ລະ. ຖ່າຍຫຼາຍກໍຊິບໍ່ມີຄົນເບິ່ງເນາະ. ເອົາແຫຼະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຢອງນາຍໄລຊິໄດ້ຖ່າຍເບິ່ງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີທຸກຄົນ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າຄລິບໃນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ ບາຍບາຍ.